ดูเรื่องอะไรครับวันนี้
ดูเรื่องเฉินหลง
เฉินหลง
ดูพ่อวันนี้
อืมพ่อเป็นคนเลือก
ก็แล้วก็ชอบดูเหมือนกันด้วย
ฮะ
เพราะพ่อเป็นคนพาดูเฉินหลง
อ๋อ
ยอดเลย
คงไม่ดูทีหยดรอบสามแล้วนะ
ไม่รู้ละ นี่เพื่อผมวันนี้กลับไปดูเวนอมนะพ่อจะดูเฉินหลงไง
วีนอม สนุกนะเขาบอก
แต่ถ้าพ่อว่างนี่ผมสามารถดูสองเรื่องต่อกันได้เลย
จัดไป
ถ้าพ่อว่างนะ
ไปบ่จ่าไปด้วยบ่เฮาละมัดมือเลือกเขาน่ะลุง
ยังมัดเลย
มัดตอนแรงบ่แล้วรถรถเดยวสะเฮาโทรเอารถอันนั้นบ่บ้านเสาฤาษีนะบ่โทรถามมึงเขาแล้วเห็นเขาวางเฮาหนขึ้นแล้วก็ซีรถแล้ว เขาไม่ได้หลายกระดอก
เดี๋ยวไปเซเว่นเลยนะได้ของเงินด้วย
ไปกระเป๋าให้มาไปกระเป๋าสีฟ้าในห้องแม่มาไป
เรื่องใกล้นี้
คัดไปแล้วยาคัดหมดมาก
โอ้โห
มาโหงสิก่อนจะไปตัดของพญาทนมาขายให้อยู่
อะไรเนี่ย หูแท่งใหญ่มาก
ถ้ายังมาขายให้
ตัดของพญาทนแหละอยู่หลังบ้าน
มันจะเป็นอย่างไร อันนี้สั่งมาทดลองสองมัด แต่อันอันที่เยอะจะมาวันที่ห้าสีม่วง แต่ว่านั่นน่าจะคนละร้านหรือร้านเดียวกันนะไม่แน่ใจ
โอ้ยเอาแต่สีของเจ้าของนะสีเขียวก็บอกมานำเนาะ
น่าจะร้านเดียวกันอยู่คนละร้านเลยแอนไอ้นี่แอนแอนสั่งมาก่อน
เออเออเออ
โอ้ยอยากให้มันคือโคมเลยวะ
ใจเย็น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 
โอ้มันมีหลายสีม่วงนะสีม่วงเข้มกับสีม่วงไม่เข้ม
FC ตกใจนะเมื่อกี้
แต่เราชอบสีม่วงเข้มๆนะ
เออสีม่วงงามงามงาม
โอ้ย
แมน
ไอแอนมันสั่งสีม่วงมันมาสั่งมะม่วง
สีเผือกสีเผือก
เออผมมักสีเทาๆแล้ว
มันเป็นสีนี้เลยถึงจะสวย
แม่แบ่งแบ่งสีเทาเองมา
สีม่วงนี้มันจืดอืมทุกคน
รับจากเขาเราก็แบ่งมือตึ๊บเราโตนะเขาพัดลุกเขาพัดเท้าแสกกับโตขนาดโตมาต่อในบ้านสีอะไรหรอกเหมือนพ่นแล้วชีวิตโต
ดูสีน้ำมันนะดูกลิ่นนี่ชัดเจนว่าเป็นสีน้ำมัน
อันนี้ก็ขายเป็นมัดหรือเป็นกิโล
ขายเป็นกิโล อาจจะเป็นมัดละกิโลหรือเปล่า เพราะว่ามัดเล็ก
อันนี้จักโลเนี่ย
โอ้หนักเติบอยู่ดิหนักเติบอยู่ดิ
ว่าฮอดอยู่บ่
เนี่ยมัดละโล
นะครับคุณผู้ชม
มัดละกิโล
โอ้ยแต่เดี๋ยวตำหนิไปตัดอยู่หลังเงินไปรถเนี่ยนะมาขายให้ฮะนะ
สวยสวยนะ
ตัดมาหิตัดมาสิบ
ซื้อหลายปานไหน
ฮะ
ถามเอสเอ็น
สองร้อย
สองร้อยเจ็ด
มัดละร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบรวมค่าส่ง
รวมค่าส่งอันนี้เป็นมัดละร้อย
อันนี้ต้นน้อย
ใช่ต้น
ต้นน้อย
ต้นที่อยู่หลังบ้านตาทนไง
อื
ต้นไม้กวาด
อันข้างบ้านตะทนนั่นล่ะเป็นแปลงอยู่กันเห็นอยู่
มันตั้ง เป็นกิ่งเป็นเล็กเป็นใหญ่
เราปลูกไว้เป็นแปลงเราเอาไว้
โอ้ถ้าหลังบ้านตาทนเยอะก็
แม่นเจ้าคุดไว้เป็น
ราย
ตัดมาค่ะ
แปลง
ได้หลักต่อไปเลย
แม่
เราเราเราเอาไว้เฮ็ดใบขวดเรา
นะ
เออเฮ็ดไม้กวาดล้านเราว่ะ
เสร็จงานนี้เราจะไม่ซื้อไม้กวาด
เฮ็ดไม้กวาดล้าน
เสร็จจากงานนี้เราจะไปทำไม้กวาด
เราจะเราจะไปซื้อไม้กวาดอีกเลย
เก็บไว้
โอตี
สามปีพุ่นตั้งสิ
ป้าด
เสื่อม
ก็บ่ต้องแกะออกเลย
เลิกกับบ้างไว้นะ
เอาไว้ก่อน
ปีก็มีก็พ่นได้แล้วตัวยื้อเอาให้เบิดหญ้าน่ะ
ไอ้
เฮาสิเอาสีหยังสีเข้ม
วันที่ห้านี่เขาจะมาแบบ น่าจะสี่ร้อยโลวันที่ห้านะ
เจ้าจะไปติดไหน
ลานปู
อืมอ้อมเล่นปะ
สี่ร้อยร้อย
ตรงเนินตรงเนิน
อ้อมเล่นปะ
เออออมเลยคันมันมีหลายก็ออมเลยขอแน่อย่างอย่างงบบ่พ่อ
จอมันโอไหมทำไมมืดจัง
อันเดี๋ยวไปขอพญายทนเด้อ
พอมามันสะสมเมียสิกับมาแต่เฮือนก็เอามา
เออผู้ใดมีก็เอามาให้เด้อ
ของยาสีสูงเท่านี้บ่
FC ผู้ใดมีกับผู้ใดก็ส่งมาให้เด้อ FC เด้อ
แต่สีสีม่วงตัวนี้มันจะจืดไปต้องเป็นสีม่วงเข้ม
อันนี้เด้ออันต้นขันมอนเด้ออันบ่ต้องบ่ต้องพ่นสีก็ได้ครับเดี๋ยวพวกข่อยมาพ่นมาแซ่น้ำเอง
อืม
ตัดต้นสดๆมาหลดครับ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่เขาสิเอามาให้อยู่บ่หยังวะ
ๆมีหยัง
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ตัดแล้วเด้ตัดให้แล้วเด้
เพิ่นเพิ่นมาถามพี่
กกอกบ่
เขามามืออื่นบ่
แบบจังซี่แหละเขาจะมาให้อยู่บ่
มาอยู่กกอกเพื่อเขาเอามาเฮือ
เอาบอกว่าพี่ก็อยากถือว่าเจ้านี่นะ
เพิ่นว่าพี่ปุ๊บ
กันตัดไว้แล้วได้รถไถหนึ่งพูน
ตัดแล้ว ตัดกลับมา
โอ้รถไถหนึ่ง
โอ้
เออ กันตัดไว้เต็มรถไถหนึ่งแล้ว
โอ้โห
อันนี้อันนี้
แต่ว่าเขาสิหอมมาให้กันอยู่บ่หยังวะนะ
อันนี้เหมือนเขาไม่ได้ลอก
คันว่าฟรีก็เป็นจังซี่ล่ะ
ถ้าว่าฟรีก็ดีฮอมาบูบ่ดิ
แต่ว่าขายนี่ขนใส่รถมาเร็วแท้เด้
ถ้าว่าใจายเงิน
แอดมินนั่นล่ะ
ถ้าว่าใจายเงินฝากมาขนาด
กันให้แอดมิน เออบ่กันให้แอดมินเอามา
เขาจุ่มเอาบ่ว่าสีหรือเขาพ่นหรือเขาทาป่ะ
อันนี้จุ่มครับ
จุ่ม
อันนี้จุ่มครับ
อืม
จุ่ม
เอาแซ่สีเลย
อืมแช่
อืม
สีผสมแล้วก็จุ่มลงเลย
ไปเลยเนาะ
แต่มันก็มีลอกๆแต่สีนี้จะสวย
อืม
สีนี้มันจืด บอกให้มันสั่งสีม่วง มันก็ไปสั่งสีม่วงเลยนะ
มันก็ต้องมีหลายมิติดิป้าเอ
มีสองม่วง อืม
บอก
เออก็ดีนะป้า
้ยจะเอามิติเดียวมันก็ไม่ได้หรอก
เอาแบบแบบไล่สีนะบอก
เออให้มันไล่สีใช่ใช่
ข้างล่างข้างล่างเข้ม ข้างบนก็จางหน่อย
เข้มใช่อ่า ถูกถูกน่าจะสวยกว่า
อืม
เอ้าที่เป็นตัวหนังสืออะไรตัว
ฮะอะไรนะ
ขึ้นไปตรง
ให้เป็นตัวหนังสือ
ตัวหนังสือเลยดิ
ลองซื้อกับถ้ามันสีม่วงก็เอาตัวอื่นมาแซมเหรอ
เออ
เวลาบินโดรนลงมามันสิ
เอา เอาตัวหนังสือ
เอาเลี้ยง เลี้ยงให้มันเป็นตัวหนังสือแล้วก็บินโดรนมันก็จะเห็นน่ะนะเฮา
เอาตัวหนังสือ
บ่โดนดอกบ่โดนดอก
มองอยู่จังสิบ่เห็น
เอาตัวหนังสือมาแปะเหรอยาก
บ่โดนบ่โดนแบตเบิดก่อน
บ่โดนบ่
หยัง
แบตเบิดก่อน
แบดเบิด
เบ็ดเบิดก่อน
เออบ่โดน
อืมบ่โดนบ่โดน
สร้างว่าแท้
แล้วตอนปักตอนปักล่ะ
ความสูงก็ประมาณนี้
ตอนปักปักกันเอง
ปัก
อืมอันนี้
นี่บอก
เป็นแถว
นะมันเป็นต้นต้นไม่ใหญ่
เราปักเอง
ประมาณเมตร
ที่ที่ที่เราสั่งมาจากร้านใน
ร้อย เมตรหนึ่งเนาะ
ดอกหญ้าสกลนครเอ้ยสกลนครสุโขทัยเขาบอกว่าเขาก็ถามอยู่ว่าให้มาปักให้ไหมเราบอกว่าเราปักเอง
อืม อ๋อ
เราก็ค่อยทำเองเพราะว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์ไปด้วย แล้วก็เรียนรู้ไปด้วย
อืม
อืม
ก็สั่งไปแล้ว
เขาจะเอาปักไหนบ่เนี่ย
หืม
ก็จากกระเป๋าลุงดินตัวกระเป๋าลุงปูนบ่ได้เด้
ปักปักหัวหัวทิ่มบ่
โอ้ยกับป้าทั้งเหงามาก่อนที่จะไปตอกแล้วจะก็ไปคุดแนวแล้วไปคึงเสือกคุดแนวไว้ไป
ไปจะไปห้าไปเอาอยุทธอุดรปะสิ
หูสงบ
ไปไปไปเข้าไปตัดต้นขนอนไปเฮา
ขอพระตาทนไป
อันนี้เก็บไว้
ไปขอพระตาทน
น้องแสงบ่
ไปตัดต้นขันมอนมาขายให้บ้านเรา
มันก็มีเหมือนเขาเนี่ยอย่างนั้นเนี่ย
หญ้าขัดมอน
มันก็มีแบบลอกๆ
ย่าขัดมอน
สองถ้ามีสองร้อยเห็นปะโอเค
มีอะไร
โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปหาต้นมาขายให้
คิดเท่าไหร่คิดเท่าไหร่ครึ่งหนึ่ง
เอาอันนี้เป็นกิโลหนึ่ง
ขออร่อยเดียวก็ได้
เขาก็วางวางแค่มันกิโล
อ่า
ต้นมันใหญ่
หนึ่งอะนี่กิโลเดียว
อืมหนึ่ง
แม่น
นี่นะ
กิโล
เอาว่าตื้ออยู่ได้เหรอ
แต่เราสั่งมาคือสี่ร้อยกิโล